โอ้โห ลูกสาว ลูกสาวโตเกียว โตเกียว ไหนดูท่ากินน้ำสิลูก อือหือ เอาเท้ายัน โตเกียว โตเกียว โตเกียวลูก เกียว โตเกียว โตเกียว
สี่
โทบี้อะโทบี้โทบี้ Big brother โทบี้ เฮ้ย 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 Hey boy Hey boy มองกล้องหน่อยเร็ว มองกล้องหน่อยเร็ว มองกล้องหน่อยเร็ว
มีรหัสแล้วโทรศัพท์นี่
หนึ่งสองสามสี่
มันหกตัว
สี่เอง แล้วก็กดไอ้นี่เลย อาฟิยาอะไรเป็นคนตั้ง